สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเต็งกรรถบ้านนะครับวันนี้จะพามาดูรถเป็น Toyota VIGO Champ นะครับตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวนะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับเครื่อง สองพันห้า นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับ ภายนอกถือว่าเรียบร้อยนะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะครับสนใจจะมาดูรถที่เต็นท์นะครับเต็นท์เราอยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับก่อนถึงแยกนพวงศ์นะครับอยู่ซ้ายมือติดกับถนนใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับช่องก๊อบรถบ้านนะครับผมขอฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับก็ขอฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับสีภายนอกก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับเป็นสีขาวนะครับ สวยเลยนะครับซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับสีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสะอาดนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะครับ แอร์ใช้ได้ปกตินะครับวิทยุใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กสองลูกนะครับตรงพวงมาลัยลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงคนนั่งลูกหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยข้างหลังนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับไม่แรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับ นี่นะครับอยู่ครบนะครับ นี่นะครับอยู่ครบนะครับ รถเดิมๆนะครับหน้าตาเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไมล์นะครับว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับ คันนี้รถวิ่งน้อยนะครับวิ่งหกหมื่นโลนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็จะมี อินเตอร์นะครับแล้วก็มีเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบเป็น เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ นี่นะครับ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ หล่อหน้าตาเดิมนะครับอันนี้ เลขคานหน้านะครับ ก็อันนี้จะเป็นเพจนะครับ รถสวยนะครับฝาโปร่งเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูฟังฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับเครื่องเพาะนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูยางกันนะครับ ยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางใหม่นะครับเป็น ยาง สองพันสิบเก้า นะครับ รถสวยเลยนะครับ แล้วก็มาดูกระบะบรรทุกนะครับ นี่นะครับ ไม่มีบุบนะครับ ยังสวยเลยนะครับนี่นะครับลอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสามารถ inbox มาทางเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สองนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอเคผมยังไงผมขอฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ